สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะคะสาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินส่วนสาขาสองจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าค่ะเบอร์โทรติดต่อกุ้งนะคะศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะคะเป็นรถรุ่น พิมพ์นิยมนะคะแต่ก่อนจะเข้าไปรีวิวนะคะ กุ้งก็จะขอกำลังใจนะคะในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะสำหรับรถวันนี้นะคะเป็นรถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะคะรถคันนี้นะคะไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะผานห้าตราช้างนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะดูตั้งแต่ใบดันเลยนะคะใบดันนะคะใบยังเต็มอยู่นะคะแล้วเรามีการทำสี ใหม่นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะสีตัวรถมีการทำสีแล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะซีลล้อหน้ามีเปลี่ยนแล้วนะคะทีนี้เรามาดูล้อหน้ากันนะคะล้อหน้ายังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อยู่นะคะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนาะอ่าแล้วเราก็มาดูที่อ่า ห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารเรามีเปลี่ยนเบาะใหม่ให้นะคะแล้วก็ชั่วโมงการทำงานเดี๋ยวเราไปดูชั่วโมงการทำงานกันนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะคะ ค่ะหลังคาไม่แตกนะคะหลังคาคันนี้สวยๆเลยนะคะดูยางหลังกันนะคะ ยางหลังก็ยังอยู่ในสภาพที่ ใช้งานได้นะคะดอกยังดีอยู่นะคะซุ้มล้อกระทะนะคะ อ่าซุ้มล้อรถนะคะสวยๆไฟเลี้ยวไฟท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะซีลล้อหลังเปลี่ยนแล้วนะคะตามสภาพอายุการตามอายุการใช้งานส่วนช่วงท้ายนะคะไม่มีเชื่อมไม่มีรอยดามนะคะส่วนหางยกโซ่ข้างนะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ อ่า ค่อยๆไล่ดูไปนะคะสำหรับยางข้างนี้นะคะก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะยังใช้งานได้ ล้อกระทะนะคะทำสีใหม่เพื่อความสวยงามนะคะไล่ดูไปนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ อยู่ราคาขาย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็เข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะหรือว่าไม่สะดวกเดินทางมาสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบของรถคันนี้กันดูนะคะ รถคันนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทส่วนอุปกรณ์หลังนะคะได้เป็นผานห้าแต่ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นโรตารี่เปลี่ยนเป็นตัดหญ้าสามารถเปลี่ยนได้ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ใช้ตัว ผานห้านะคะ รถคันนี้ยังเรื่องเกียร์เรื่องระบบไฮดรอลิกนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกตินะคะ แต่มันก็จะมีเสียงหอนบ้าง ด้วยด้วยตามอายุการใช้งานของเขาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะถ้าเข้าเกียร์สูงสูงระบบรถคันนี้นะคะเป็นระบบแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ระบบรุ่นเก่านะคะแล้วก็เป็นรถขนาดสองเพลา สามสิบสี่แรงนะคะ เป็นรถสามสูบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเพลาปั่นท้ายกันนะคะ รถคันนี้ปกติแล้วเนี่ย เกียร์ของสามสี่จะค่อนข้างเข้ายากแต่สำหรับรถคันนี้นะคะยัง กุ้งคิดว่ามันเข้าง่ายนะคะดูจากที่ช่างเขาเข้าแล้วนะคะเกียร์ยังเข้าง่ายอยู่นะคะ เดี๋ยวดูเพลาปั่นหลังนะคะ เราไปดูการทำงานของเครื่องยนต์กันนะคะ ดูน้ำดันหรือเปล่านะคะ น้ำไม่ดันนะคะแล้วก็ไม่มีควันขาวนะคะเดี๋ยวเราไปดูควันควันขาวมีไหม แต่ทางร้านตรวจเช็คแล้วไม่มีควันขาวนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามได้เลยนะคะเราส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะคะ ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณในการติดตามรับชมคลิปมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ